สวัสดีครับ ผมนาย Samuttapon ชนะเดช รหัสประจำตัว 3004652084 วันนี้จะมาวิจารณ์การแสดง นารูโตะ Dance Performance by ODOG ครับ
朝から修行でお腹はすき
โดยผู้แสดงจะแต่งกาย ผู้เต้นหลักจะแต่งตามตัวละครในอนิเมะต้นฉบับ ส่วนแดนเซอร์เสริมจะแต่งกายเป็นชุดอาจารย์นินจาเหมือนในเรื่องฉากข้างหลังเป็นผ้าฉากเลื่อนไปมาได้ และเอาไว้สำหรับซ่อนนักแสดงได้ มีจอ LED ที่จะสามารถฉายคาแรคเตอร์ของตัวแสดงที่ออกมาเต้นครับ สีในการแสดงก็จะมีสีเหลืองที่ให้ความสงบ สีฟ้ากับสีม่วงที่ให้ความรู้สึกหนาวเย็นและแฟนตาซีความลึกลับ สีแดงที่ให้ความรุนแรงและมีพลัง ส่วนแถวผู้แสดงจะรวมอยู่ตรงกลาง แล้วกระจายตัวไปทางด้านซ้ายและขวาอย่างสมดุลบ่อยๆ เพื่อให้ผู้ชมทุกคนได้เห็นคนทุกคนบนเวที ทำให้ผู้ชมเห็นผู้แสดงทั่วถึงและไม่เบื่อหน่าย